สวัสดีครับผมเจอกับเกษตรทุเรียนต้อมเบ็คแฮมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ เขาเรียกว่าอยู่ อำเภอสวีอันนี้ตัวเรียกขวนมี่นะครับขวนมี่นะครับก็คือมีสวนเรียนอย่างนั้นแหละฝั่งนี้นะ ก็แลมาแลดอกเรียนฝ่ายขวนมี่มั้งอันนี้ก็มีการแต่งดอกเลวนะครับ ซึ่งที่นี่ก็คือปัญหาเจอกันมัดก็คือการที่ว่าทุเรียนนี่นกไนโตรเจนจากน้ำฝนที่นักนะเขตชุมพรนะ ถือว่านักหมาเลยทำให้ดอกมันร่วงนะแต่ถือว่าดอกนี้ก็ถือว่ายังมันก็ยังเลือกใช้ได้นะเหมือนต้นนะ ตอนนี้ก็เอาประมาณสัก40 โลไม่เกินนะครับก็นี่เรามาแลดอกเรียนที่มันร่วงกันนะครับก็คือ ลักษณะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรียนดอกหลวงแบบพื้นมั่งนะข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดูกันครับผมอยู่ในสวนนะครับอยู่ในสวนเรียนที่อยู่ในทีมงานที่ว่าดูแลกันอยู่นะนี่นะครับเรามาดูวันนี้เราอยู่สวนป้าเจนะครับผม เรียนที่นี่ก็ได้ดูแลมาสักระยะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะไปดูว่าที่มันหลวงกันนะที่ตอนนี้มันเป็นกระแสนะครับลงดอเรียนหลวงนี่แต่ขอท่ายแต่ใต้โคนเหมือนต้นเลือนี่เขาก็ไม่ค่อยท่ายกันนะผมมันยังเลื่ออยู่เหมือนต้นนะท่ายแต่ใต้โคนนะครับ <laughs> วันนี้ก็ให้มาแล่แล้วว่ามันก็หลวงนะ มันก็หลวงทางเพนะครับอย่างนี้นะนี่ครับอยู่ อันนี้เราก็มาแล่รอเรียนที่มันหลวงนั่นแหละนะครับนี่คือที่ขวนมี่ที่สวีอำเภอสวีนะครับนี่คือเกษตรทุเรียนตอมเบคแฮมก็ลงพื้นที่นะ นี่ของคุณป้านะครับก็มาดูให้คุณป้าว่าดอกมันหลวงนะครับ เดี๋ยวแลเบิร์นวันก็คือข้างบนนะ <laughs> เนี่ยคือยังถ้าอย่างนี้ถ้าว่ามาคือว่าการนกไนโตรเจนนะครับอันนี้อธิบายนิดนึงสั้นๆนะ คือถ้าฝนตกมาหลายวันเป็น10 วัน 7 วันเนี่ยไนโตรเจนในดินเนี่ยสะสมก็เยอะแล้วในอากาศในลำต้นทุกอย่างนะครับมันจะเป็นการที่ต้องขายน้ำมันต้องหักดอทิ้งนะครับถ้าเกิดว่าฝนแรงปั๊บเนี่ยต้องอัดน้ำเลยประมาณ10 นาทีอย่างขั้นต่ำนะครับแล้วก็พอช่วงที่ว่าก่อนฝนตกก็เราต้องเข้าน้ำรอรับน้ำฝนเนี่ยอย่างน้อยต้อง40 นาทีก่อนฝนตก หลังฝนตกก็ต้องเข้าน้ำเพื่อล้างไนโตรเจนในดินนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อที่ชาวสวนต้องทำนะผมก็ชาวสวนผมก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็ เราก็ทางบนส่วนดอเนี้ย ถ้าว่าเป็นดอที่ว่ากลางใกล้บ้านก็ผมที่ว่าผมชายก็ผมชาย ถ้าเป็นของผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ก็เป็น AG Plus นะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ AG Plus นี่มันจะมีอะมิโนทุกอย่างครบนั่นแหละมีธาตุเสริมธาตุรองโปรตีนคาร์โบไฮเดรตคือว่าผืนสามารถดูดซึมได้เพราะว่า AG Plus นี่คือ ที่ผมใช้เนี่ยก็คือมันเป็นแบบคีเลตนะ ligand chelate นะก็แคลเซียมโบรอนก็เป็น ligand chelate นะครับ ซึ่งว่าตอนนี้ก็ดอกรวงเยอะนะตั้งแต่เหมือนวันเหมือนหัวก่อนว่าดอกเลือเยอะไหมนี่ครับนี่คือ ดอกก็ยังเลือใช้ได้นะครับไม่ได้ว่ามันรวงหมาก็มีรอยรวงนะครับแต่ว่ากิ้งนี่เราไว้ 2-3 โลเอง ครับไม่ได้วายเป็น10 โลต่อกิ้งนะ นี่เรียกว่าเป็นเหรียญนางนะครับ ซึ่งดอกหลวงก็เป็นการกังวลของเกษตรกรเราก็ต้องมาแลนะครับผม ก็คือการที่ว่ามันนกไนโตรเจนนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่โลรานะแต่ว่าบางทีถ้าว่า เราไม่แน่ใจเราสามารถฉีดป้องกันเชื้อราได้นะครับแต่ทีนี้มันคือมันไม่ใช่เชื้อรานะครับต้องใช้ยากลุ่มซ้ำนะยาพื้นๆวันนี้พอก็ตั้งว่ากันอันเทคโนก็ผัวเฮกซักโคนาโซนวันนี้ก็ได้ครับผม นี่ก็ลงพื้นที่ดูแลก็ไม่มีอะไรที่มัน ต้องอะไรเยอะนะ เดี๋ยวทวนข้างบนอีกทีว่าต้องฉีดได้มั้งทวนที่ข้างบนนะ ผมก็เป็นพวก หลักๆก็คือ AG Plus นะรูปแบบอะมิโนนะครับนั่นก็เป็นธาตุเสริมธาตุรองเดี๋ยวผมใช้เป็นลิเกนคีเลตนั่นก็แคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ผมบัวไอ้นี้ครับบัวออกซินแบบสังเคราะห์นะ20-30 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แล้วก็เราฉีดนะครับฉีด ครับผม ฉีดเผื่อ ให้มีการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อของดอเนี่ยแบ่งเซลล์ในการที่ว่าไหลไนโตรเจนไม่ให้เข้ามาแย่งในดอมานักนะครับทำให้ดออนาคตเนี่ยติดดีแล้วก็ช่วงบานประมาณสัก 50% นะ พอบานสัก 50% เราค่อยมา ฉีดอีกทีครับฉีดเพื่อให้หางแยมันติดดีนะครับวันนี้ก็คว้าไว้แค่นี้นะครับกับเกษตรทุเรียนต้อมเบ็คแฮมนะครับเดี๋ยวเขาเจอกันใหม่ครับกับคลิปหน้าครับ